ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราพบกันอีกแล้วกับอุปกรณ์ camping ของ Fire-Maple
มีอะไรบ้างครับในชุดนี้
ในชุดนี้ผมลองเตรียมมาให้เหมาะกับการ เดินทาง ง่ายๆนะครับ ก็จะมีแก้วน้ำ2ใบ หม้อ1ใบ นะครับหรือจะเลือกเป็นหม้อที่ใหญ่ขึ้นสัก1ใบ อันนี้จะเป็น ถังเก็บน้ำขนาด9ลิตร
ครับถังน้ำพับเก็บได้ครับ
พับเก็บได้นะครับในนี้นะครับพับเก็บได้ ก็มีประโยชน์เวลาเราจะล้างอะไรเล็กๆน้อยๆล้างแก้วล้างมือแล้วก็ตักน้ำจากในลำธารใส่ไว้นี้ เสร็จแล้วก็พับเก็บ ได้นะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นเตานะครับ มีทั้งเตาแก๊ส
เป็นหัวเตาแก๊สที่สามารถต่อกับแก๊สกระป๋องซาลาเปา ครับผม เปิดมา ครับ ของ Fire-Maple ครับ
ครับหรือถ้าท่าน ไม่ชอบการใช้แก๊สชอบใช้น้ำมัน Fire-Maple ก็ยังผลิต เตาน้ำมันมาให้ท่านเลือกใช้นะครับ ก็อุปกรณ์ทั้งหมดนี้ผมคิดแล้วว่า มันก็ใส่ไปในกระเป๋า
ครับเดี๋ยว
นะครับอันนี้เป็นของแบ็คเดีย
ถ้วยน้ำตัวนี้ พิเศษยังไงครับ
ถ้วยน้ำตัวนี้นะครับเป็น
ถ้วยน้ำสองชั้น
สอง ถ้วยน้ำ2ชั้นนะครับ
ครับผม เมื่อเราใส่ของที่มีความร้อน เราสามารถจับที่ตัวถ้วยได้เลย
ครับผม
เพราะว่าความร้อนมันจะไม่ระบายออกมาอยู่ด้านนอกเร็วมากนัก
ครับ
ครับ มีฝาปิด
นะครับ
มิดชิดเรียบร้อย
ดื่มทางนี้ได้ด้วยนะครับ
มีช่องเปิดครับ
ก็ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะใส่ ลงไปในกระเป๋า ได้เลยนะครับทีนี้เวลาเราไป camping เราก็จะไม่ลืมเอาอะไรไป นะฮะ ตัวนี้มีกล่องใส่เป็นพลาสติกครับผม
หัวเตานี่เล็กกระทัดรัดมากครับ
นี่ตัวนี้เป็นเขียงนะครับเขียงง่ายๆครับ ครับผมเสร็จแล้วเราก็ปิดกระเป๋า
เป็นชุดปิกนิกชุดเดินทางชุดเพื่อการพักผ่อน
ครับ เท่านี้เอง
ครับ
ท่านก็มีอุปกรณ์ปิกนิกไปกับท่านอาจจะเก็บไว้ที่หลังรถหรือว่าเก็บไว้ที่บ้านถึงเวลาก็หิ้วกระเป๋าใบนี้ไป เราก็ไปปิกนิกกันได้ทุกที่แล้ว
ครับ
ครับ วันนี้เราคงลากันไปเท่านี้ก่อน
ครับผม
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ
ครับ